มันเวล10เร็วไปปะ แล้วดู5 บาท5 บาท2ดาวกับทุกตัว2ดาวกับทุกตัวตัว5 บาทอะ เป็น comp regen แล้วอะบ้านเนี้ย <laughs> แกมันเป็น comp regen ไปแล้วอะ มันเป็น comp regen ไปแล้วอะ มันเป็น comp regen ไปแล้วอะแก มันโกง <laughs> มันเล่นยังไงอ่ะ augment ขึ้นเวลมันก็ไม่มีนะ เป็นเพราะ augment นี้เหรอ การซื้อขาย unit 0ทองได้รับ1ทองเนี่ย งงอ่ะ มันเวล10เร็วมากเลยอ่ะ จะ5 บาท3ดาวแล้วแก มันจะได้5 บาท3ดาวแล้วด้วย เล่นยังไงทำไมมันขึ้นมาขนาดเนี้ย เสือขึ้นเวล10ง่ายมากเอาดี ง่ายเหรอ ไม่เห็นจะง่ายเลย เอาอะไรมาง่ายก่อน ก็จะเก็บเงินได้ อุ๊ย แพ้คูโบโกะเนี่ยนะ แรงเกินฆ่าคูโบโกะไม่ตาย <laughs> เจ๊มันถือเกินไปปะขี้โกงอ่ะ อะไรอ่ะ2ดาวไปขี้โกงอ่ะ ทำไมโคโบโกะไม่ตาย ใครมันเล่น โคโบโกะใครเมื่อกี้ แรงมากโคโบโกะแทงว้ายอูเดีย3ดาวแล้วแรงเกิน แกมันอูเดีย3ดาวแล้ว มันอูเดีย3ดาวแล้ว <laughs> อย่าไปสู้มันแล้ว <laughs> มันโกงปะแก มันโกงปะ report ได้ปะมัน bug เอ้ยมันนี่ปะวะมันโกงใช่ไหมมันโกง โอ้ได้เวยอีก
Play from the home team.
แรงเกินขี้โกงปะเนี่ย
What could this combo mean?
มันโกงปะแก ผิด แน่
Home team padding the roster.
ถ้าไม่เล่นรีโหลดขึ้นง่าย ออกละโกงเกิน เปี้ยงเรียบร้อย
That's a win for the home team.
เอ้ยมันขึ้นมาได้ยังไงอ่ะประเด็นคือมันขึ้นมาได้ยังไงก่อน Augment อะไรทำไมมันขึ้นมาได้อ่ะ Augment นี่ก็ไม่น่าใช่ปะ อ๋อคืออัพเวลใช่เหรอ
That carry is going to tear this match apart.
มันเกินไปเปล่าเอาดีๆ3ตัวแล้วอ่ะมัน5 บาท3 ดาว3ตัวแล้วอ่ะ ตอนนี้คืออยากเล่นเซิร์ฟหลักอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่น Set10กันมะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่น Set10กันมะอ๋อ Set10ก็สร้างห้องไม่ได้อีก เธอต้องรอก่อนมันได้อีกแล้วอะ แรงมาก
What could this combo mean?
ฮิตอีกแล้ว
A huge
คือถ้ามันฮิตง่ายขนาดเนี้ย
score across the board.
โกงปะเนี่ย โกงปะเนี่ย มันโกงปะแกเกินไปปะ โอ้ my god มันปกติปะเนี่ย ใช่ Augment 2จริงเหรอ การซื้อขาย unit มีราคา0ทองให้รับ1ทอง จริงเหรอ อ๋อพอมันซื้อ5 บาทมันก็เลยแบบมีเงินเยอะ
We have entered the halls of legend.
อ๋อเข้าใจ ละ อ๋อ augment นี้อ๋อแล้วเขาต้อง fast ไปเล่นตัวแพงๆใช่ไหม เดี๋ยวฉันลองทำบ้างเดี๋ยวฉันจะทำบ้างฉันจะ fast เดี๋ยวฉันจะ fast บ้าง มันแรงเกินไป มันทำง่ายขนาดนี้เหรอ5 บาท3 ดาวดูได้ครบทุกตัวแล้วเนี่ย อีดอกได้วูคองด้วย มันได้4ตัวแล้วว่า เหลืออีลิเลีย อาบน้ำก่อนนอนเพิ่งตื่น เวอร์เกิน โอ้ my god
The whole team is running away with this.
ใครจะไปสู้ได้ แรงมาก โกงเกินไป เพิ่ง53 มันได้4ตัวแล้วอ่ะ5 บาท3 ดาว4ตัวฉันยังไม่เคยทำได้สักตัวเลย
Go.
แรงมากเลยนะยังมีคนสู้อีกเหรอ 5 บาท 3 ดาว 4 ตัว ให้ตายเหอะ โกงเกิน
We'll see you. Woo! They did it! The home team takes
เวอร์มาก มันเวอร์เกินไป ได้ 4 ตัว 5 บาท 3 ดาว 4 ตัว ฉันตัวเดียวยังไม่เคยทำได้เลย